โรงเรียนวัดปลังกาสี ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี บริหารงานโดยผู้อำนวยการพัชราดีล่า และรองผู้อำนวยการอธิพันธ์เทพวงศ์ ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น แปดร้อยหกสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบเอ็ด คน เป็นโรงเรียนที่อยู่ในโครงการพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร และโรงเรียนพื้นที่เกาะ โดยมุ่งเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ซึ่งมีจุดเน้น สาม ด้านคือ ด้านวิชาการ ด้านทักษะชีวิต และด้านทักษะอาชีพ โรงเรียนวัดปรังกาสี ขอรายงานผลการดำเนินโครงการสืบสานวัฒนธรรมรำตง คงภูมิปัญญาขนมทองโยะ ดังต่อไปนี้
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการ Channel by วัดปังกสี School วันนี้นะคะ พวกเราจะพาเพื่อนๆ ไปพบกับศิลปะการแสดงพื้นบ้านชนิดหนึ่ง ของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง บ้านปังกาสีค่ะ
พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
น้องๆรู้ไหมคะว่าการแสดงพื้นบ้านที่ว่าคืออะไรไหนลองทายสิ
อืมฟ้อนเล็บหรือเปล่าคะพี่ไพหวาน
ฟ้อนเล็บอ่ะยังไม่ใช่จ้ะนั่นเป็นการแสดงของภาคเหนือ
หรือว่าเป็นการแสดงลำตัดคะพี่ไพหวาน
ยังไม่ใช่จ้ะ
แล้วเป็นการแสดงอะไรเหรอคะ น้องๆอยากรู้แล้ว
น้องๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคือการแสดงอะไร งั้นเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังค่ะรำตงหรือเทอลีตงในภาษากะเหรี่ยงนั้น หมายถึงการย่ำหรือการเต้นรำให้เข้าจังหวะ เมื่อเคาะแล้วจะมีเสียงดังต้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 งโดยมีเครื่องเคาะจังหวะที่ทำจากกระบอกไม้ไผ่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการเลียนเสียงมาจากเครื่องดนตรีเฉพาะที่เรียกว่าวาเหล่เคาะ เป็นชื่อเรียกเครื่องดนตรี ซึ่งเป็นเครื่องกำกับจังหวะประเภทหนึ่งของชาวกะเหรี่ยงทำจากไม้แดงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีฉิ่งวางหงายทางด้านบนอยู่มุมใดมุมหนึ่ง รำตงเป็นการแสดงพื้นบ้านของชาวกะเหรี่ยง ที่ผสมผสานทั้งการร้อง การรำ และการทำจังหวะ พร้อมกับการแสดงอารมณ์และความรู้สึกออกมาอย่างอิสระ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
พี่ไพหวานคะ เวลาเราเรียนนาฏศิลป์ไทย เราจะใช้ท่ามาตรฐานของมันเลยใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นรำตงล่ะคะ จะใช้ท่าเหมือนนาฏศิลป์ไทยหรือเปล่า
อืม พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนั่นครูเจนี่ งั้นเดี๋ยวเราไปถามครูเจกันดีไหม
ได้ค่ะ
เอาว่าไงเด็ก
ครูเจคะ พอดีพวกเราอ่ะอยากรู้เกี่ยวกับศิลปะการแสดงรำตงค่ะครูเจพาพวกเราไปดูได้ไหมคะ
ๆอ๋อได้เลยงั้นไปเลยไปเรา
啊，啦啦啦啦啦啦，阿鲁塞希哟，在同在，让你们的夸你。
来来来来，他没在头上，个个我木啊的马德罗西，那西克尼龙，来来来来来，来来来来来来来，哩哩哩哩马哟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 哩哩苏家马，哩哩我不来路，为什么一天怎么会？来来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 ，浪快个浪，快快去看，快个看，我不我浪快个浪，看快个看，我不我我，浪嘛浪浪。快个忙色哎，你浪忙通铺为你的浪，来来来来来来来，在不内上，我来提提提他们哦，嗯，他们那人哦，在地上往苦浪，来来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 ，谁有他们啊，连忙为战鬼来来不得啊，来来来，通装的你得浪来来来。来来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 ，谁唱他苦哟，那这个来我，这来看呀也昂家路，来来来来。
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชม
พวกเราดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการถ่ายทอดศิลปะการแสดงพื้นบ้านของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงบ้านปางกาสี นอกจากนี้พวกเรายังสามารถนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน และยังนำไปสู่การประกอบอาชีพได้อีกด้วยนะคะ
นอกจากการสืบสานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ด้านศิลปะการแสดงแล้วนั้น ยังมีภูมิปัญญาด้านอาหารพื้นถิ่นของชาติพันธุ์กะเหรี่ยงบ้านปรังกาสี นั่นก็คือขนมทองโยะ
ทองโยะนะคะเป็นวัฒนธรรมชาติพันธุ์ของชาวกะเหรี่ยงนะคะ โรงเรียนเราจึงเห็นความสำคัญในการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ ได้จัดทำหลักสูตรในรายวิชาเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น ให้นักเรียนได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของทองโยะขั้นตอนและวิธีการทำทองโยะนะคะ ในวันนี้คุณครูก็มีตัวแทนนักเรียนทั้งสองท่าน ที่จะพานักเรียนทุกๆคนนะคะ ไปดูขั้นตอนวิธีการทำว่าทำอย่างไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยไปค่ะ ใส่งาลงไปในครกเล็กน้อย เพื่อป้องกันข้าวเหนียวติดครก นำข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วใส่ลงไป ในระหว่างที่ตำใส่งาลงไปเรื่อยๆ ทางาที่สากเพื่อป้องกันข้าวเหนียวติดสาก ตำข้าวเหนียวและงาให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน นำงาที่ตำแล้วโรยใส่ลงไปในถาดเล็กน้อย เสร็จแล้วนำข้าวเหนียวกับงามาใส่ลงไปในถาด
เสร็จแล้วค่ะทองโยะของเรา ตอนนี้เราจะมาสาธิตขั้นตอนการทำข้าวเกรียบกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ปั้นทองโยะให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็หั่นให้เป็นชิ้นกลมๆค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมากดอย่างนี้ค่ะ ให้มันเป็นก้อนแบนๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถนำไปตากแดดได้เลยค่ะ พอตากแดดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆได้เลยค่ะ
ง่ายไหมคะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆต้องการรสชาติที่แปลกใหม่ อาจจะใส่ผงปรุงรสเช่นผงชีส ผงปาปริก้า ผงบาร์บีคิวเพิ่มไปได้นะคะ นอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถไปประยุกต์ใช้และนำไปประกอบอาชีพได้อีกด้วยนะคะ นี่คือบรรจุภัณฑ์ของพวกเราค่ะ สวยไหมคะ เพื่อนๆยังสามารถออกแบบบรรจุภัณฑ์ของตัวเองได้เลยนะคะ
นอกจากข้าวเกรียบแล้ว เราจะสามารถนำทองโยะไปแปรรูปเป็นอะไรได้อีกนะ
สามารถไปแปรรูปเป็นทองโยไส้ทะลักได้อีก
มันเป็นยังไงหรอ
แบบนี้ไง
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย